เห็นทุกข์มากกว่าผู้ชาย จะบอกให้ เป็นผู้หญิงถ้าฉันเป็นผู้ชายจะบวชผู้หญิงบวชมึงก็บรรลุธรรมมีอานิสงส์เท่ากันถ้ามึงทำอ่ะผ้าบวชแล้วมานอนเล่นกินข้าวสุกข้าวตายเขาอยู่เนี่ยหากฐินผ้าป่าอยู่เนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์ จริงไหม มันต้องทำจริงๆลงมือทำจริงๆทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ อ่ะ มึงจะไปฟังมาเรียนมาขนาดไหนก็ตามเหมือนมึงอ่านฉลากไม่ยอมกินยามึงก็ไม่รักษาโรคไม่ได้หรอก จริงไหม อ่า ลงมือทำเลยเนี่ย บางคนเนี่ยโอ้ยแม่นางร้อยวัดพันวัดแล้วกูว่าเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย ฮะไม่รู้จะไปหาอะไร ฮะ จริงไหม ไปวัดไหนก็ขอศีลขอศีล มันขอกันได้หรือศีล ถามหน่อยเอา เอามาหา
ขอไม่ได้ครับ
เอ้าศีลแปลว่าข้อห้ามพระบอกศีลไม่ใช่พระให้ศีล
ใช่ครับ
บอกบอกศีลห้าข้อมึงไม่รู้จักหรือไง ว่ามันขอมาในสองพันเที่ยวแล้วจนหัวงอกแล้วเนี่ย
สมาทานเองไม่ได้ก็เลยต้องว่านำให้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 ว่าตาม
โอ้ทุกวันนี้มันเห็นแล้วนะไอ้ผ้าที่ให้เนี่ยไปบอกเนี่ยก็มีศีลหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮะ ตาบอดจูงตาบอด ฮะทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฝึกแล้วนะไปร้องเพลงกับคุณเผาดีกว่า ฮะหัวฮะ ฮะ แบบนั้น <laughs> เออฮะ เฮ้ยไม่แต่งตัววันนี้จ้าบมาก เขาเรียกจ้าบมาก ยอด ฮะ เห็นไหม วิ่งไปหาอะไรก็ไม่รู้ ฮะ เห็นไหมกูเดินมาเนี่ยเอาเงินให้กูเนี่ยไม่กลัวกูผิดศีลหรือไง จริงไหมล่ะกูไม่เอาแล้วก็จะหาว่าอีกกูก็รับเอาซะ ฮะ จริงไหมล่ะ แล้วก็มาด่ากูว่าพระจับเงิน ทั้งที่มันเอามาให้กูนะ จริงไหม แล้วมึงจะเอาอย่างไงดีวะ โยมเนี่ย นะ จริงไหมล่ะ เห็นไหมรถ บี เอ็ม เขาเรียกกูหลวงตา บี เอ็ม ก็เขาซื้อมาถวายกูเป็นมึงจะปฏิเสธไหมล่ะตั้งเจ็ดล้านกว่า จริงไหมล่ะ บอกไม่เหมาะสมกูรู้นะว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม ฮะเหมาะความเหมาะสมมันเสมอกันไหม
ครับไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน นี่เหมาะสมสองคนนี้ก็ไม่เหมือนกันจริงไหมมึงจะไปตัดสินว่าไม่เหมาะสมสำหรับกูได้ยังไงวะ จริงไหมล่ะ ถ้าไม่เหมาะสมเขาจะซื้อมาถวายกูเหรอ จริงไหม อ่าซื้อมาอีกก็ได้นะคุณเผ่า กูรับไม่อั้นละชั่วโมงเนี้ย เข้าไฟแนนซ์เลยกูอะ จริงไหมล่ะมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละเอาไปถวายครูบาอาจารย์เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ จริงไหม อ่านะเอามาเถอะกองทัพภูเขากูจะละลายให้ดูทรัพย์เนี่ย จริงไหม อ่า ไม่ได้สนใจเลย พระองค์เนี้ย สนใจนักปฏิบัตินักศีลธรรมที่พูดเนี่ยอยากให้ตาสว่างสักทีตื่นหน่อย นะ อย่าหลับอยู่เลย นะ มึงตามฟังเดี๋ยวนี้ฟังธรรมยังกับโอ้โห เอฟ ซี ยังกับไปฟังคอนเสิร์ต ฮะจริงไหม นอนฟังเพลงร้อยปีมันจะได้เป็นนักร้องไหม
ครับ
ไม่ได้เป็นหรอกถ้าไม่ฝึกร้องเพลงเชื่อไหม
ครับ
ฟังธรรมก็เหมือนกัน ฮะ ทำไมไม่ลงมือทำล่ะ ฮะ เนี่ยจะมาเทศอยู่จนปากฉีกมันก็ไม่ทำหรอก จริงไหม นี่ถ้าไม่มาถ้าไม่ให้ค่าตัวกูก็ไม่มานะเนี่ย ใช่ไหม อ้าวจริงๆเงินซื้อกูไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอ นะ จริงๆนะ อ่ะเจ้า
ครับนี่ก็เนื่องใน ปีเก่ากำลังผ่านไปกำลังจะเข้ามาเนี่ยขอหลวงตาได้เมตตาให้คติธรรม สำหรับญาติโยมที่มามาฟังกันสถานที่นี้ตาม
อ๋อ ปีไหนก็เหมือนกันแหละ
ครับ
เชื่อไหม ถ้าทำดีวันไหนก็ดีหมด วันไม่ดี ที่ว่าวันไม่ดีถ้ามึงดันดีมึงไปทำชั่วมึงก็ชั่ว พรที่ดีคือต้องสร้างความดีให้กำลังใจตัวเองให้เป็นหาสิ่งดีๆให้ตัวเองอย่าหาเรื่องไม่ดีให้ตัวเอง จริงไหม ใครจะให้พรได้อะ จริงไหมให้ได้ยกยอปอปั้นกันเนี่ยแต่หลวงตาไม่ชอบ จริง เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้พรอย่างเดียวให้นีเวียไปด้วยก็ได้ จริงไหม อ่า ทุกวันนี้ชอบเหลือเกินนะ ชอบเหลือเกินให้พรยกย่องสรรเสริญทำไมไม่ยกย่องปฏิบัติความดีความงามการแก้กรรมคือการแก้พฤติกรรมแก้การกระทำของตัวเองพัฒนากรรมของตัวเองให้มันดียิ่งยิ่งขึ้น จริงไหม อ่า อ่าเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนให้งมงาย ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญานะ ไม่ใช่ศาสนาแห่งอ่าอ่าความงมงายอะไรเลย นะ จำไว้ พุทธศาสตร์เนี่ยนะพุทธะแปลว่าตื่นนะ ตื่นรู้นะ แต่ไสยศาสตร์เนี่ย ไสยศาสตร์ก็นอนอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้ว
ครับ
จริงไหม อ่า อ่าไสยศาสตร์ก็แปลว่านอนนอนหลับหลับก็หมายถึง
ครับ
ผู้ หลงอยู่
ผู้หลงผู้ไม่ตื่น
ใช่ผู้ยังไม่ตื่น นะ เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามเลย เห็นไหม ทุกวันนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรอะนะ ตะพึดตะพือโง่นี่มีสองอย่าง นะโง่แบบลืมตากับโง่แบบหลับตา
ยังไงฮะหลวงตา
โง่แบบหลับตาก็คือเขาพูดอะไรก็เชื่อตะพึดตะพือ
อ๋อ
จริง โดยเฉพาะชาวพุทธในประเทศไทยเราเนี่ยเขาเชื่อแห่ไปนั่นแห่ไปนี่ นะ ใจเบาศรัทธานุ่น
โอ้โห
จริง
ครับ
นี่เขาเรียกว่าโง่แบบหลับตา เออถ้าโง่แบบลืมตาคือเขาพูดอะไรก็ไม่ฟัง
อ่า
<laughs> เออมีสองอย่างสุดตรงนะ ไม่เชื่อใครเลยอย่างเงี้ย นะเป็นน้ำเต็มแก้วประเภทปะทะปรมะ จำไว้ อ่าไม่ได้เป็นกลางเลยไม่ได้เมื่อหลวงตาพูดธรรมะก็ตามพูดอะไรก็ตามให้พิจารณาวินิจฉัยอ่าด้วยสติปัญญาของตัวเองไม่ใช่มาเชื่อ นะ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็มีกาลามสูตรไว้
ครับ
อย่าพึงเชื่อเรื่องเล่าสืบๆกันมา อย่าพึงเชื่อแม้คนนั้นเป็นครูของเรา อ่านะ จริงไหม
ครับ
อย่าพึงเชื่อแม้มีในตำรา
ครับ
จริงไหม